นะ ทีนี้จะปล่อยเลขแล้ว ใครพร้อมจะเอาเลขแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยวันนี้ใส่เสื้อสีนี้แหละครับสีน้ำเงินสีฟ้าอ่อนนะครับ งวดนี้ เอาแบบสรุปเลยนะรัฐบาล อยากวิ่งวิ่งรูด7บนล่างไปเลย วิ่งรูด7บนล่างครับ งวดนี้ยังไง7ก็มาถ้ามันมาตามสูตร7เด่นมาก กับ0เลือกเอาเองแต่ชอบ7มันจะดีดไหมเนาะห้างนี้ มักดีดอีหลีวะ อย่าดีดเด้อ ถ้าไม่ดีดนี่คือวันนี้ไหล5ไม่ออกเอาไม่ดีดแล้วนะครับ ไม่ดีดแล้วห้างออก15901แตกแล้ว ดีด บ่ดีดแล้ว159ก็อย่าด่าอย่าว่ากันให้กำลังใจกันนั่นแหละตามนั่นละผมไม่รู้ดอกหวยมันซองตัวใด ผมก็ให้เป็นแค่แนวทางขอให้งวดนี้เราเอาชนะหวยสัญจรขอให้เข้าเป็นงวดที่4แต่ถ้ามันเข้าผมก็ดีใจก็ถือว่าผมได้แบ่งปันได้แบ่งดวงเหมือนที่ผมเคยโพสต์แต่ถ้าไม่เข้าก็ให้กำลังใจกันแค่นั้นถ้าใครด่าบล็อก กลับหลุมไปเลย <laughs> อีหลี แอดมินไปใส่วะ อะไรเนี่ย คนนี้บอกว่าพี่โดนหลอกไหมตายตายอะไรเนี่ย เอาแบบนี้ก่อนคืออะไรอ่ะ มูโดนหลอกหน้าหวยสัญจรมาหลายอีหลีแท้วะ ลาม ฟังนะอยู่ในสายด่วนนี่แหละเอามาทำถ้าชอบตามไม่ชอบผ่าน8 2 8 3 8 8 3โต แล้วก็ นี่คือสายด่วน แคปครับ สายด่วนงวดนี้นะมีเลขที่ชอบมากกับเลขรองงวดนี้ชอบ087ผิดถูกขออภัยผมไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหน เห็นไหม พี่ฉัดเนี่ยดูเนี่ย เขาพูดเขาคอมเพลนแอดมินเนี่ยแอดมินต้องปรับปรุงตัวเองนะ087กับ187นะแม่ส่วนเลขรองเป็น197กับ520ส่วนอันนี้เป็นเลขที่ปู่ใหญ่ลงจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ในเนี้ยมันเป็นเลขทูบอยู่แล้วแต่อันเนี้ย แล้วแต่ดวงใครดวงมัน ให้ซ้ำนี่ละ แต่อยากให้เน้นตัวนี้087กับ187แต่ถ้าใครจะเล่น4ตัวนี้ก็ได้เล่นไปแต่ชอบเนี่ยชอบแค่2ตัวนี้ วันนี้ผมขอให้เฮงๆขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้มีโชคแอดมินไปซื้อเลขค่ะ ยังไงไม่รู้บอก
ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น เข้ายังกลุ่มฟรีเจ๊จะปิดแล้วนะ เจ๊นุกให้นะคะ ให้ไปตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้เลขความฝันนะคะ อ่ะ ผิดถูกขออภัยนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ วันนี้เจ๊นุกทำเต็มที่แล้วนะคะ ชอบใบไหนตามใบนั้นไม่ชอบไม่ต้องตาม ขอให้ทุกคนรวยรวย รวยรวย รวยรวยค่ะ ผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรระวังออกเลขตัวเดิม ไม่รู้เลยว่าวันนี้หวยสัญจรนะคะคน ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ดวง อยู่ที่บุญภาวาสนา ถ้าวันนี้ ดวงเราดี ดวงเราเฮง ดวงเราปัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคเราเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดวง เลขถ้ามันจะเข้ามันก็เข้า ถ้ามันไม่เข้าก็ไม่เข้า ทุกอย่างอยู่ที่ดวง เจนุขอให้วันนี้แม่ๆทุกคนโชคดีนะ